สวัสดีครับ พุฒิ พุฒิธนัตถ์นะครับ รับบทเป็นปลายน้ำครับ จาก Don't Say No The Series ครับ
อืมอ่ะให้อธิบาย character ของตัวปลายน้ำนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
อืม character ปลายน้ำเองเขาจะเป็นคนขี้เล่นกวนๆครับ แล้วก็เอ่อเป็นคนบุคลิกที่มีแบบความร่าเริงในตัวมาก จะมี energy เยอะมาก แล้วก็ เอ่อในเรื่องเขาจะแบบเป็นคนรักเพื่อน แต่ก็จะเป็นคนที่เอ่อมีนิสัยพูดจาหยาบคายสบถอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นแบบร่าเริงมากๆครับ
คิดว่าในบทนี้มันมีมีซีนไหนที่แบบท้าทายเราหรือแบบยากสำหรับเราบ้าง
สำหรับพุฒิเองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เรามา cast cast ได้ปุ๊บแล้วก็ได้มาเล่นอะไรเงี้ยครับการได้รับบทจาก ตัวละครปลายน้ำเองเนี่ยมันเป็น character ที่ถ้าสำหรับพุฒิเองนะครับมันคนละมันคนละตัวละครอยู่แล้วเรามันคนละด้านกับเราเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวละครปลายน้ำจะเป็นตัวที่ใช้ energy เยอะมากส่วนตัวพุฒิจะแบบไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ถึงขนาดนั้นนะฮะด้วยปกติจะเป็นคนนิ่งๆสุขุมมากกว่าอะไรเงี้ยครับจะใจเย็นมากกว่าแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในสู่บทตัวละครเองมันค่อนข้างกดดันพอสมควรเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ได้รับการ train ให้ให้มาเรียนรู้อะไรเงี้ยครับการใช้แบบเรื่องของ energy เข้ามามีส่วนร่วมอะไรเงี้ยก็ทำให้ตัวละครไปนะมันเป็นแบบดูมีบุคลิกร่าเริงมากครับ
อืม มันดู ด้วยความที่มันต่างจากบุคลิกส่วนตัวของเราคิดว่า มันมีความยากตรงไหนบ้าง
โอ้ยากตรง
ยาก
ต้องต้องบอกก่อนครับว่าพอพอมันมีความร่าเริงมันมีความ alert มากๆอะครับเราเองก็จะเป็นคนกดดันเพราะเพราะมันเหมือนกับเราต้องเอาตัวของเราเองที่มันเป็นข้างในเราอะครับที่นิ่งๆเนี่ยหลุดออกไปก่อนเพื่อจะให้เราแบบไม่ได้คิดมากเพราะว่าพอเราแสดงทีบางทีเราจะคิดว่าไอ้สิ่งที่เราแสดงออกไปมันดีหรือเปล่าวะมัน มันมันเกินไปไหมมัน alert เกินไปไหมแต่ผมเข้ากล้องจริงแล้วมันมันดูเป็นเรื่องธรรมดาที่นักแสดงคนหนึ่งจะแบบ มันควรจะเป็นบุคลิกของคนคนหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับแต่สำหรับเราพอมันไม่เคยทำมาก่อนเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปทันทีอะไรเงี้ยครับ
เรามีเทคนิคหรือทริคของเราไหมในการที่จะสวมบทเป็นตัวปลายน้ำ
เทคนิคเหรอครับ จริงๆเราได้เรา train มาว่าให้วิ่งก่อนที่จะออกกำลังกายเพราะว่าตัวละครของเรามันเป็นตัวอะไรที่แบบต้องใช้ energy ต้องมีแบบพลังงานก่อนอะไรเงี้ยครับก็จะแบบวิ่งหรือพยายามจะแบบกระโดดตบอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะแบบลดความกดดันลดความ pressure ในตัวเองไป เอ่อประกอบกับจริงๆต้องคือพยายามอ่านบทให้เข้าใจครับคือเพราะอย่างอย่างเวลาบทของนักแสดงนะครับเราก็เวลาเราถ่ายเราไม่เคยถ่ายเรียงกันไปเลย
อ่า
เราจะถ่ายทีละตอนทีนี้เราต้องไปทำความเข้าใจถึงตัวละครของมันแล้วเอาเก็บทีละอย่างมาทำว่า
อืม
ถ้าเป็นตัวละครแบบนี้เราคิดแบบเขาเขาจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องทำการบ้านให้เยอะมากครับ
อืมอ่ะกับ ตัว ละครตัวนี้เราคิดว่าตัวเนี้ยมันให้ ให้แง่คิดหรือให้อะไรกับแฟนแฟนๆบ้าง
อืม จริงๆพอมาถึงณตอนนี้ <laughs> ไปนะยังไม่ค่อยได้เห็น เรื่องของบทบาท
อืม
มากเท่าไหร่นะครับส่วนส่วนตัวจะเป็นจุดที่ เอ่อเรียกว่าไปกับเรื่องนั้นๆนะฮะก็จะแบบมีคอนฟ lict อะไรก็จะมีส่วนร่วมในตรงนั้นด้วยแต่ว่าเอาจริงๆสำหรับพุฒิมองว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นว่าสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้แหละ ลึกๆข้างในเขาเขาอาจจะมีอะไรอยู่ข้างในเยอะหรือเปล่าหรือเขาเขามีเขามีบางอย่างเขามีเป้าหมายเพื่อจะอยากช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งพุฒิว่า คนน่าจะได้เห็นมากขึ้นว่าว่าโอเคลึกๆไอ้คนตัวละครตัวเนี้ยที่มันร่าเริงเกินมันแบบอะไรเกินอย่างเงี้ยจริงๆในใจเขาก็เป็นคน ที่รักเพื่อนคนหนึ่งหรืออาจจะแบบอาจแสดงออกเป็นคนดีได้แต่ว่าไม่เคยได้แสดงออกแบบนั้นก็เลยแบบไม่ได้ทำมันออกไปเลยครับ
อืม แล้วเราสิ่งที่เราได้จากตัวละครตัวนี้ล่ะอะไรบ้าง
สิ่งที่พุฒิได้จากตัวละครตัวนี้อะครับ จริงๆตัวละครปลายน้ำทำให้เรารู้ว่า เอ่อคือด้วยจากความเป็นแบบธรรมชาติของเราเองอะครับมัน คือเพราะด้วยเราเป็นตัวเราเองเราจะเป็นคนแบบสุขุมนุ่มลึกเครียดหรือเป็นคนกดดันตัวเองค่อนข้างเยอะแต่พอเราได้ครั้งพอเราได้แสดงออกมาเป็นปลายน้ำอะมันทำให้เรารู้ว่าบางอย่างเราไม่ต้องคิดมากมันขนาดนั้น
อืม
มันจะทำให้เราแบบสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ คิดว่าพอคือมันเป็นเรื่องแรกของพุฒิด้วยนะครับ
อืม
การที่เข้าใจว่าเราเข้าใจตัวละครมันได้ดีมากๆในเรื่องแรกหรือในตัวละครเนี้ย เราก็ดีใจในระดับหนึ่งแล้วฮะแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งพอคนมองเราออกว่านั่นแหละคือสิ่งที่เราแสดงออกไปกับสิ่งที่เราเป็นจริงมันต่างกันนะอะไรเงี้ย
อืม
ยิ่งทำให้เรารู้สึกดีใจมากว่าโอเคเราก็เราก็สามารถทำได้ในระดับนั้นเหมือนกันเลยครับ
จริงพอเราสวมบทเป็นตัวปลายน้ำแล้วเนี่ย ได้ได้เอาความคิดหรือเอานิสัยของปลายน้ำมาใช้กับเราไหม
โอ้จริงๆมันจะมีอย่างนี้ฮะคือไปน้ำจะเป็นคนเล่นมุกเป็นคนสบถค่อนข้างบ่อยช่วงที่เราถ่ายติดติดติดกันอะไรเงี้ยครับก็จะก็แอบหลุดบ้างหลุดอินไปกับตัวละครว่าคือบางทีเพราะเหมือนเราอยากเล่นเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยฐานะแบบความเป็นจริงแล้วเราเป็นคนทำงานบางทีเราพอเราหลุดเล่นปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าอ่าเราใช้คำพวกเนี้ยไปเล่นไปเล่นกับคนที่เรารู้จักไปอะไรเงี้ยแหละแต่เขาก็โอเคนะครับก็รู้สึกว่าอืม ทำไมแบบตัวละครนี้มันดูแบบหรือเป็นแสดงเป็นอะไรกันแน่ทำไมมันดูสบถอย่างนี้มันอะไรเงี้ยครับ เอาจริงๆเรื่องของบุคลิกภาพนี่ เรื่องการพูดจาค่อนข้างได้มาใช้เยอะ
อืม
แต่ว่ามันพอเป็นตัวละครที่พูดจาไม่ดีเราเอาออกมาใช้มันก็แบบนิดนึงอะครับ
อืม อย่างไอ้เรื่องคำสบถเนี้ยเราพอเราติดมาเราทำไงให้แบบ ให้มันลบมันออกไปจากจาก
อืม
เอ่อชีวิตเราอะไรเงี้ยเพราะบางคำเราอาจจะไม่เคยใช้ใช่ไหม
ครับ
เออ
ให้ถามว่าลบไปไหมพุฒิว่ามันอาจจะไม่ได้ลบไปแต่เราเข้าใจ หรือสถานะเวลาที่เราจะพูดมากกว่าอย่างเช่นบางทีเราเราเราคิดว่ามันไม่ได้แย่มากถ้าเราพูดกับน้องกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันอาจจะดูสนุกสนานมากขึ้นดีกว่าเรามานั่งพูดว่าครับ หรือเกรงจนเกินไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเอ่อ คิดว่าเลือกใช้มากกว่าสำหรับเราเราเป็นคนแบบถ้าสำหรับพุฒิเองพุฒิมองว่าเราน่าจะเลือกใช้มันได้อย่างเช่นเราก็เหมือนว่าเราเคยเป็นคนสนุกที่สุดเหมือนกันถ้าสมมุติเราอยู่กับเพื่อนเราสนุกสนานเฮฮาเราก็สนุกได้แต่ว่าบางทีเราอาจจะแบบพอเป็นตัวเราเองมากมันอาจจะดูนิ่งเกินไป ครับ
ก็เรียกว่าต้องมีสติในการใช้คำมากขึ้น
ใช่ใช่ครับต้องมีสตินิดนึง
อ่ะ ย้อนกันนิดนึง
ครับ
ก่อนที่เราจะมาเป็นนักแสดง ทำอะไรมาก่อน
อ๋อ ก็ ก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ยครับโดยปกติก็ทำธุรกิจ ครับทำธุรกิจก็มีธุรกิจส่วนตัวเปิด บริษัทเกี่ยวกับที่ปรึกษาด้านร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอ่อก็จะเป็นเหมือนลงทุนทำอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับด้วยส่วนตัวเป็นเชฟมาก่อนเราก็เลยจะทำงานด้านนี้มาเยอะอะไรเงี้ยครับ การทำงานด้านสายการแสดงเราไม่เคยคิดเลยไม่ไม่ไม่เคยคิดที่จะมา cast ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสเนื่องจากตอนนั้นก็มีพี่โมเดลลิ่งคนหนึ่งมาเจอเราก็บอกว่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วก็ลองมา cast ดูอะไรเงี้ยพอมาลงสนามจริงก็เข้า เข้ามาได้ลอง cast ดูครับแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยก็ยังทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นอะไรเงี้ยอยู่ครับ
แต่เคยไปทำดีเจอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าเสียงแบบว่าได้แล้วก็ชวนคุยแบบเพลิน
ครับ ก็ถ้าผู้ใหญ่เมตตาก็จะไปลองดูครับ
อ่ะที่บอกว่าเป็นเชฟก็คือเราได้ข่าวว่าทำตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ให้เล่าประสบการณ์นิดนึงเป็นไงบ้าง
โอ
ที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นในการเป็นเชฟของเรา
้ ครับ ต้องบอกก่อนว่าเอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยพุฒิเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งนะครับที่ที่ที่มาจากชัยนาทเนาะแล้วก็ด้วยพื้นฐานต้นทุนเราอาจจะมาต่ำนิดนึงเพราะเนื่องจากเรา พ่อแม่พุฒิเสียตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะแล้วก็แต่เราก็มีโอกาสได้เข้ามาทำร้านอาหารเข้ามาทำโรงแรมที่เนี่ยตั้งแต่อย่างเด็กแล้วผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูเราให้เราแบบไปลองทำโรงแรมนี้ไหมไปลองทำโรงแรมนี้ไหมอะไรเงี้ยครับระหว่างเรียนตอนมต้นเนี่ยก็จะได้ไปอยู่ตามแบบเรียกว่าแคชชวลโรงแรมเป็นเชฟผู้ช่วยต่างๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราชอบมากชอบมากว่าการแบบเป็นเชฟนี่มันดีจังเลยนะมันมันได้ทำอาหารมันอร่อยหน้าตามันสวยงามจังเลยอะไรเงี้ยครับพอทำมาคือเราทำด้วยเรียนไปด้วยนะครับมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอืมเหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนหลังมาเนี่ยพอพอเราเริ่ม ที่จะเลือกเข้ามหาลัยเนี่ยครับตอนนี้ตอนนั้นเราปฏิเสธเพราะว่าเราอยากเรียนถาปัตย์เราอยากเรียนวิศวะเคมีมากกว่าก็สอบติดแต่ว่าณตอนนั้นไม่มีต้นทุนไม่มีโอกาสเรียน สุดท้ายก็กลับมาคิดว่าถ้าเราจะไปทำงานกับเชฟด้านเชฟเนี่ยเราคงเหนื่อยแย่เลยอะไม่ไม่น่าจะรอดก็เลย ก็เลยไม่เอาเลยไปสอบทุกอย่างไว้สุดท้ายก็ เหมือนไม่ได้ที่ที่ได้ไว้เนี่ยครับที่สอบติดไว้เนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็เลยต้องกลับมาหาอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่าโอเคถ้าไม่รอดอันนี้ก็กลับมาอะไรที่ตัวเองถนัดละกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พอกลับมาทำที่ถนัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เป็น ช่วงของชีวิตมันอาจจะต้องแบบมีแรงกดดันต้องส่งตัวเองเรียนต้องอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่สิงคโปร์มาสี่ปีระหว่างเรียนอะไรเงี้ยครับเป็นเชฟอยู่ที่นู่นร้านอาหารไทยแล้วก็ ก็ทำเป็นเชฟไปกลับมาทำธุรกิจไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างเนี่ยครับอย่างที่เห็นเลยก็ทุกทุกวันนี้ก็ยังหนีไม่พ้นกับอาหารอะไรเงี้ยครับก็กลับมาก็ได้มาแข่งเรื่องของรายการอะไรอย่างงี้บ้างครับแต่ว่าก็ ก็ชนะมาแล้วก็มาทำงานด้านสายนี้ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือแต่ถ้าเกิดตอนนี้เป็นนักแสดงก็ยังไม่ทิ้งเรื่องการเป็นเชฟเนาะ
ยังไม่ทิ้งครับนี่ก็ยังเป็นแบบรายได้หลักเหมือนกัน
อ่า เห็นว่าทำร้านด้วยใช่ไหมเป็นร้านเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไร
<laughs> อ๋อ
หรือว่าแค่เป็นที่ปรึกษา
อ๋อคือเราเรารับออกแบบรับเปิดร้านอาหารครับ
อืม
ส่วนร้านนี่จริงๆก็แบบเป็น เป็นคลับ
อืม
อยู่ที่แถวข้าวสารแต่ยังไม่ได้เปิดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นร้านนี่ก็คือเราจะรับคือบริษัทเนี่ยจะมีเชฟคอยออกแบบตั้งแต่แฟรนไชส์จนถึงร้านอาหาร ก็คือใครอยากเปิดร้านอาหารเปิดร้านครัวซองเบเกอรี่เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีเรามีเชฟที่ออกแบบเมนูทำ recipe จัดออกแบบหาอุปกรณ์ในร้านทั้งหมดให้เลยครับรวมถึง training ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ทำบริษัทนี้ทำมานานหรือยัง
บริษัทนี้ทำมาห้าปีแล้วครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้าง
เอ่อมันเป็นบริษัทใหม่คือสำหรับพุฒิมองว่าคนอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าที่ปรึกษาธุรกิจอาหารคืออะไรอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าที่ปรึกษาธุรกิจอาหารคือเชฟคนหนึ่งที่มาช่วยออกแบบหน้าตาอาหารหรือคิดเมนูอาหารนั้นให้อะไรเงี้ยแต่ที่ปรึกษาสำหรับธุรกิจอาหารสำหรับพุฒิมันคือ one stop service อะครับ มันคือการที่คุณเราอยากจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งแต่คุณจะต้องรู้ว่าโครงสร้างมันมีอะไรบ้าง แล้วมันไม่ใช่แค่แบบทำอาหารอร่อยแล้วขายได้อะไรเงี้ยมันมันอาจจะต้องกลับไปเรียนทั้งทั้ง business model มันอาจจะต้องกลับไปดูว่าอาหารที่เราจะขายตรงนั้นมันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่มีนะตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับราคาที่ขายตรงไหมต้นทุนอาหารเคยทำไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ทุกวันนี้การที่กลับไปคิด cost ของจานนั้นๆได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของธุรกิจมากว่าคือแล้วทำกะเพราหนึ่งจานแล้วรู้ว่ากะเพรานั้นมีต้นทุนเท่ากับยี่สิบสามบาทเป๊ะๆแล้วไปคิดกำไรได้อันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จครับดีกว่าแบบ กะเพราหนึ่งกรัมแบบกะเพราใส่หมูสับหนึ่งกำมือใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนอะไรเงี้ยครับโดยที่ไม่ได้ชั่งตวงวัดก็จะมีข้อข้อผิดพลาดได้
เรียกว่าธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจใหม่สำหรับประเทศไทยด้วยไหม หรือว่าเมื่อก่อนหน้านี้มันมีมาก่อนที่เราจะมา
อืม ถ้าสำหรับพุฒิพุฒิพุฒิมองว่าใหม่นะครับใหม่แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวเรายังไม่ได้เห็นมีใครมีขนาดนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนด์มากกว่าเทรนด์ว่าส่วนใหญ่ทำร้านอาหารควรจะเป็นยังไงแต่ว่าโดย service ของเราเองอะครับเราลงไปทำให้เลย
อืม
ลงไปทำให้เลยทำตั้งแต่ location research ให้ทำแม้กระทั่งคิดออกแบบเมนูให้ทำแม้กระทั่งคิด cost ให้จนถึงหาพนักงานแล้วก็ training จนเปิดร้านได้อะไรเงี้ยครับ
อื
อ่ะด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นติดเรื่องโควิดคนอาจจะชะลอเรื่องการเปิดร้านอาหารแล้วของเรากระทบไหมเรากับธุรกิจเรา
อืม มีครับก็ ก็ต้องบอกว่าเอ่อธุรกิจเราเราอยู่ในวงการอาหารนะครับก็มีผลกระทบเยอะเหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ครับสิ่งที่เรากระทบเนี่ยมันกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้เกิดจากการที่แบบว่าเอ่อ ไม่ได้ขาดทุนหรือไม่ได้มีกำไรอะมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการการใช้ชีวิตของคนอะไรเงี้ยแล้วรูปแบบการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไปแต่ว่าคอร์สเราทำไว้ดีแล้วเนี่ย เราก็กลับมาทำงาน ให้ให้ให้มันตามรูปแบบได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นณตอนนี้มันกลับมา run เรื่อง Delivery มากขึ้นมัน run เข้ามาเรื่องของ service อาหารที่มันเป็นออนไลน์มากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาปรับแผนให้มันให้เหมาะสมอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่ามีผลกระทบไหมเจอกันทุกคนครับ
ก็ยังดีที่ได้มาเป็นนักแสดงช่วงนี้พอดี
โอเค
ขายแล้ว
ใช่ครับ ก็ก็ยังดีครับที่ได้มีโอกาสมาเป็น
อ่ะหลังจากนี้จะมีขยับขยายอะไรเพิ่มเติมบ้าง
อืมหมายถึงว่าในสายงานเหรอครับ
มีใน อ่าใช่สายงานต่างๆทั้งการแสดงแล้วก็ทั้งงานธุรกิจด้านอาหารของเรา
ก็คือพุทธมองสำหรับตัวเองนะครับเรา สำหรับพุทธพุทธเพิ่งอายุยี่สิบห้าเองเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่จะทำอะไรเลยนะเราเรารู้สึกว่าถ้าเรามีเวลาแล้วเราจัดสรรมันได้เราก็อยากทำรวมถึงการแสดงนี้ด้วยอะไรเงี้ยส่วนส่วน งานหรือธุรกิจเองเนี่ยเรามองว่าคือสุดท้ายเนี่ยเราเราอยากโตแบบมีคุณภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้เราเราทำมาเพราะว่าเรามีจุดทั้งรู้และไม่รู้อะไรเงี้ยครับถ้าวันนี้เรากลับไปแก้รอยรั่วที่เราไม่รู้ได้เนี่ยเราก็จะกลับไปแก้ก่อนเพื่อจะให้ธุรกิจที่เราสร้างมันขึ้นมามันไปต่อได้อะไรเงี้ย
ธุรกิจบริษัทเกี่ยวกับที่ปรึกษาเนี่ยเราทำคนเดียวหรือว่ามีหุ้นส่วน
ตอนนี้ซื้อหุ้นมาไว้คนเดียวแล้วครับ เมื่อก่อนเราเราเริ่มต้นจาก catering ครับ เราเป็นบริษัท catering ที่เราทำ ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือ คือเหมือนกับเอาเอาอาหารจาก street food เนี่ยครับชุมชนรถเข็นเนี่ยมาออกแบบทำ catering ไปจัด catering ตามตึกต่างๆ เป็น lunch box เป็นบุฟเฟ่ lunch อะไรเงี้ยครับตอนหลังมาเราก็รู้สึกว่าเออ มันถ้าเราไปช่วยปลายเหตุเพื่อให้เขามีรายได้เนี่ยมันน่าจะไม่ได้ work มากขนาดนั้น วันนี้เรากลับอาจถ้าเรามีโอกาสเราจะกลับไปแก้ที่ต้นเหตุ ด้วยเพราะเราก็เรียนเชฟมาด้วยอะไรเงี้ยเรียนวิทยาศาสตร์อาหารมาด้วยเราก็รู้ว่ากระบวนการต่างๆมันมีวิธีการคิดทั้งหมดมันไม่ใช่แค่อยากทำอาหารให้อร่อยแล้วก็ขายอย่างเดียวเลย หลังจากนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแปลง business model ให้เป็นเรื่องของการที่มา set up ดีกว่าไปหาหน้าบ้านทางการขายอะไรเงี้ย
เรียกว่ามีการวางแผนอนาคต ไหมหมายถึงใน
ครับ ใช่ครับ
อ่ะต่อจากนี้เราจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมไอ้ตรงส่วนในไอ้โมเดลธุรกิจตรงเนี้ย
อ๋อคือ
มีมีวางแผนไว้ไหมว่ามันจะเติบโตไปทางไหนอะไรยังไง
คือวันนี้ครับเราพุทธเองพุทธมองที่จะเป็น one stop service แล้วเราก็คือคือเราทำครบวงจรนะครับเรื่องของ supplier เรื่องของ create เมนูเรื่องของ cost structure ต่างๆรวมถึง business model แล้วก็ marketing แต่ส่วนอีกอันหนึ่งที่เรากำลังจะคิดแล้วก็พยายามจะ invest ต่อกับมันเนี่ยก็คือเรื่องของ พี โอ เอส คือระบบร้านอาหารที่เรามีอัลกอริทึมเป็นของตัวเองแล้วอะครับก็เรียกว่าเหมือนกับคือเวลาเราคีย์ข้อมูลมาแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะไปออกระบบหลังบ้านแล้วก็จะออกเป็นรายงานให้เราเห็นหมดว่าเราใช้ทุนเท่าไหร่เรามีกำไรเท่าไหร่ชัวร์ๆต้นทุนอาหารที่เราขายไปยังไงเนี่ยตอนนี้ก็พยายามจะนั่งเขียนแผนตัวนี้กันอยู่แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันช่วงนี้มันก็มีปัญหาเยอะแล้วก็เลยทำบ้างแล้วก็สลับกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะแล้วหลังจากนี้การทำงานของเราทั้งสองอย่างมันจะควบคู่กันยังไงบ้างเรามองอนาคตของเรา
คืออันนี้เป็นงานแรกของคุณเลยนะครับงานการแสดงแล้วเราก็ก็พยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะมามาดูว่าเราว่าไปทางนี้ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยพุทธก็ไม่ได้จำกัดว่าเราแบบทำอะไรได้แค่ไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในเวของเราเองเราเราพูดของการที่เราเป็นนักแสดงออกมาอะไรเงี้ยคือถ้าเรามีโอกาสได้แสดงอีกหรือได้ทำอะไรต่อหรือมันต่อยอดได้จากตรงนี้อีกแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
สุดท้ายฝาก <laughs> ฝากผลงานฝากร้านฝากอะไรก็ฝากไปเลยค่ะ
ครับก็ฝาก Don't Say No The Series นะครับเมื่อหัวใจใกล้กันนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับผลงานส่วนตัวของพุฒินะครับได้ทางช่องทาง puth_chaya นะครับ พุทธ underscore ชยะ P U T H underscore C H A Y A นะครับแล้วก็ใครอยากติดตามผลงานของพวกเรานะครับในในส่วนของ Me My Why เองหรือนักแสดงของ Don't Say No The Series เองก็ฝากเข้ามาติดตามใน Me My Why Official ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ